สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ nancezatalk นะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงการเมืองในช่วงนี้นะคะ ก็ค่อนข้างซ่อนเงื่อนซ่อนปมกันเลยทีเดียว ตั้งแต่ที่จะมีการเลือกประธานสภา ซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ 6 กรกฎาคมนี้นะคะ ซึ่งพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็เป็นตัวแปรที่สำคัญค่ะ โดยนายชวน หลีกภัยมองว่าพรรคที่ได้เสียงข้างมาก ควรได้เป็นประธานสภา หรือได้เป็นนายกรัฐมนตรี อายุไม่สำคัญ ต่อมาทางคุณวันชัยเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์ว่าการที่ได้เป็นเสียงข้างน้อยในรัฐบาล แต่เป็นเสียงข้างมากในสภาเนี่ยก็ใช้สวโหวตเลือกนายก แกยอมรับว่าตรงนี้เป็นฝีมือของแกเองค่ะ หรือการให้เงินรัฐบาลเสียงข้างน้อย โดยใช้การดึงคนจากฝ่ายค้านเข้ามาจัดตั้งรัฐบาล ซึ่งตรงนี้ก็เป็นเกมการเมืองอย่างหนึ่ง ต่อมามีข่าวว่าพรรคก้าวไกลมีไปดีลกับพรรคภูมิใจไทย ซึ่งตรงนี้คุณอนุทินเนี่ยก็ได้ออกมาสัมภาษณ์ว่าไม่มีทางที่จะเป็นไปได้นะคะ เนื่องจากคุณพิธาเนี่ยก็ได้ออกมาแจ้งตั้งแต่แรกแล้วว่าไม่มีความจำเป็นที่จะต้องร่วมพรรคกับพรรคภูมิใจไทยค่ะ ล่าสุดอาจารย์สุขุมอดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหง มองว่าควรให้ตำแหน่งประธานสภากับพรรคก้าวไกล และย้ำว่าไม่ควรมีฟรีโหวตหรือแข่งกันเองเพื่อทำการฟรีโหวต และพรรคฝ่ายค้านเนี่ยก็จะทำให้สองพรรคนี้มีปัญหาขึ้นได้ค่ะ หรือถ้าพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่ยอม ก็จะทำให้การจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ กลายเป็นเกมของพรรคเพื่อไทยที่จะจัดตั้งขึ้นมาเอง แต่ผลเสียที่เกิดขึ้นคือประชาชนจะต่อต้าน หรือประชาชนจะไม่มองพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคอุดมการณ์อีกต่อไป ต่อมาได้สัมภาษณ์คุณเศรษฐาทวีสิน แคนดิเดตนายก และที่ปรึกษาพรรคครอบครัวเพื่อไทย แกมองว่าควรจะให้มีการจัดตั้งรัฐบาลโดยเร็ว เพราะยิ่งช้าเนี่ยจะทำให้เกิดผลเสียก็คือการลงทุนชะลอตัว นโยบายหลักๆที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจก็จะชะลอและถูกพักไป แกชอบสอสร้างไม่ชอบสอเสียม และย้ำว่าอยากโหวตให้คุณพิธาเป็นนายกค่ะ เพื่อนๆมองว่าพรรคก้าวไกลจะได้ตำแหน่งประธานสภานี้หรือไม่ เพื่อนๆก็ลองส่งความคิดเห็นมาพูดคุยกันนะคะ ตรงนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมช่อง nancezatalk นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ช่องให้กับ Nanza ด้วยนะคะ แล้วเราไปเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ